สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆ และสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ มาหาผึ้งมิ้มเหมือนดังเช่นเคยนะครับ ก็ เจอแล้วครับรังหนึ่งนะครับ ก็รังก็ไม่ค่อยใหญ่แล้วครับก็พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีหัวน้ำหวาน และตัวอ่อนหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม กลางจอนะครับเนี่ย ดำๆกลางจอนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กลางจอนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุ้น ไปชมกันบนต้นนะครับว่าจะมี หัวน้ำหวานและตัวอ่อนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไป นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวอ่อนมี หัวน้ำหวานมีนะครับ ก็รังก็ ขนาดเกือบกลางๆแล้วครับ อยู่ในต้นมหานะครับ เดี๋ยวรอชม ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชม ชมข้างล่างครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชม รังกำลังสวยครับ ตัวอ่อนก็มีนะครับ หัวน้ำหวานช่ำๆครับ เยิ้มๆครับก็ สวยครับ ดูครับ ดูก้อนน้ำหวานเขานะครับ ครับก็ นู่นนะครับก็ผมก็มาอยู่ตรงรถนะครับนู่นต้นต้นมหาดอยู่นู่นนะครับ ต้นข้างๆนะครับต้นแดง ต้นแดงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับแตนลามแตนลามนะครับแตนลาม นี่นะครับ แตนลามครับ ต้นข้างๆแตนลามบ้านบ้านผมก็เยอะนะครับ ถ้า หารังผึ้ง หาผึ้งมิ้ม แล้วขึ้นเอาไอ้ รังรังผึ้งมิ้มต้องดูดีๆนะครับแต่ลามเยอะ ทางบ้านผม นู่นครับ เอาละ หามิ้มต่อครับ ครับ เพื่อนๆ ก็ เมื่อกี้ผมก็เอา ฝั่งนู้นนะครับ ต้นมหาบเมื่อกี้ครับรังแรกเนาะ ก็ปลาย ปลายรังนะครับชี้มาทางนี้นะครับ ชี้มาทางนี้ครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ก็จะมีอีกรังหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ จะมีอีกรังหนึ่งครับ เนี่ยครับ ต้น ต้นแต้นะครับ นู่นครับ รังก็ เท่าๆกันกับรังแรกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวถ่ายให้ดู บนต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อยู่บนต้นแต้นะครับ ก็ ไม่เห็นนะครับ เนี่ยอยู่ช่วงแถวนิ้วมือผมแถวนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปชมกันบนต้นดีกว่าครับแล้วมาลุ้นกันว่า จะมีหัวน้ำหวาน กับตัวอ่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบนต้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ เมื่อกี้ว่าจะขึ้นเอาก็ เดินมาดูข้างล่างนะครับ กำลังจะขึ้นครับก็เห็น รังแตนนะครับแตนลามนะครับนะ นะก็ไตอยู่นะครับ อันตรายครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ หารังมิ้ม รังใหม่ก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับอันตรายครับแตนลามเยอะ ทางบ้านผมเนาะ ไป หารังมิ้มรังใหม่ต่อครับ ครับท่านผู้ชม ก็ ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็มาเจอนะครับเจออีกรังหนึ่งนะครับ ก็อยู่ บน ต้นอะไรนี่ อยู่ใกล้ๆโอ้ต้นแต้ครับ อยู่ในต้นแต้นะครับ ก็รังที่สามนะครับรังนี้ เดี๋ยวผมก็จะดู ข้างล่างว่าจะมี รังแตนหรือเปล่านะครับเพราะว่า รังที่สอง ที่เจอรังที่สองเมื่อกี้มีรังแตนครับก็ขึ้นเอามิ้มไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว รังนี้ผมก็จะดู ดีๆก่อนนะครับ ว่า จะมีรังแตนหรือไม่มีนะครับเพราะแถวนี้เขตบริเวณนี้รังแตนเยอะนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ ผมก็จะถ่ายให้ดูอีกที บนต้นนะครับ นะ ไป ครับผมเพื่อนๆนี่นะครับรังที่ สามนะครับก็รังใหญ่อยู่ครับ รังใหญ่หัวน้ำหวานเต็มๆนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำหวานช้ำๆครับ ก็มดแดงเยอะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ก็บอกว่าจะถ่ายให้ดูบนต้นนะครับ เดี๋ยวก็มาดูรังที่สี่เลยครับรังไม่ใหญ่ครับรังเล็กอยู่ เนี่ยนะครับ กลางจอนะครับ กลางจออยู่ตรง กลางจอนะครับดำๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูบนต้นอีกทีนะครับ นี่นะครับ ก็ รังที่สี่ก็จะยังไม่เอานะครับเพราะว่ารัง ยังอ่อนอยู่ครับ รังเขายังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวหารังใหม่ต่อไปนะครับ ครับผมก็ รังที่ห้าก็อยู่ในต้นมหานะครับก็รังนี้ เอาได้อยู่ครับ รังก็ ขนาดกลางๆนะครับ นะครับ ต้นมหา อยู่ปลายสุดนะครับเพื่อนๆ ก็เขาก็ตัดอยู่คาตรงนี้ครับ
หลายที่เรามิมเนาะ
ครับผม หลายอยู่แต่
คนบ่ค่อยหา
มีแต่ห้างบ่ใหญ่
น้ำกอไผ่ก็มีอยู่เด้อกอไผ่หาน้ำกอไผ่มีเบิด
ครับผม
บ่ค่อยมีคนมาหา
ครับ ดีว่าพี่เขามาตัดยูคาครับ ก็เจอในต้นมหานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบนต้นนะครับ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่าครับเพราะว่ากิ่งมันยังเล็กอยู่ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะมีหัวน้ำหวาน และตัวอ่อนหรือเปล่าครับ ครับเดี๋ยว ไปเลยครับ นี่นะครับรังที่ห้าครับ ก็ กิ่งครับกิ่ง กิ่งเนี้ยนะครับกิ่งฝั่งทางนี้นะทางนี้ตรงนี้ เขาจะติดกันกับกิ่งใหญ่เลยนะครับผมก็ตัดไม่ได้นะครับ เอาก็ยากเอาลำบากครับยืนลำบาก ก็ว่าจะถ่ายให้ดูบนต้นเลยครับ ก็ลำบาก ผมก็เลยตัด ให้มัน ร่วงลงมาเลยครับ ตัวอ่อนก็มีเยอะนะครับเนี่ย ตัวอ่อนก็มีเยอะ ครับ หัวน้ำ ช้ำๆแตกครับ เอาละ ไปหารังมิ้ม รังต่อๆไปครับ ครับผมก็ รังที่หกครับ รังที่หก อยู่ในต้นอะไรเนี่ยต้นตะเคียนบ่อน ก็ มองมองดูแล้วน่าจะ ร้างอยู่ครับเพราะว่าเห็นปลายปลายเขา มันไม่ค่อยมีตัวผึ้ง คงจะยังไม่ร้างนะครับ ก็ติดติดกันเลยครับ สามสี่รังตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว รอลุ้นดูกันบนต้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆรังที่หกนะครับ ก็เขาก็จะร้างแล้วนะครับ แต่มีหัวน้ำหวานนะครับ หัวน้ำหวานเต็มเลยครับ ตัวอ่อนไม่มีครับเขาถอดหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ ติดปัญหาอีกแล้วครับ ผึ้งรังเมื่อกี้เขาก็จะจับ ติดคอน ติดกับไอ้กิ่งใหญ่แล้วครับกิ่งหลักรังนี้ก็เหมือนกันครับติดปัญหาอีกแล้วครับ อ๋อ นี่นะครับ หัวน้ำหวาน ช้ำๆครับ ปิดตาแต่รังร้างครับรังร้าง ถอดตัวอ่อนออกหมดครับ พร้อมที่จะย้ายรังครับ เนี่ยนะครับ วิถีของผึ้งมิ้มเขาจะกลัวควันนะครับเพื่อนๆ เอาละ เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ ไว้เรา ชมกัน ใต้ต้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็หัวน้ำหวาน เต็มครับแต่ เนี่ยก้อนหัวน้ำหวานครับ ก้อนหัวน้ำหวานใหญ่ครับ จับติดกับกิ่งกิ่งหลักนะครับ ผมก็เลยกรีดเอาเหมือนผึ้งหลวงนะครับ เนี่ย ตัวอ่อนไม่มีนะครับเขาถอดตัวอ่อนออกหมดแล้วนะครับ รังที่หกครับเจอหกรังแต่ เอาได้สี่รังครับ เนี่ยคือรังที่สี่ที่เอาได้นะครับ หัวน้ำหวานช้ำๆครับ ครับเดี๋ยวหา รังมิ้ม รังต่อๆไปครับ ก็เดินหาสักพักก็ได้เวลาที่จะไปค้าขายแล้วนะครับ ก็ได้ สี่รังนะครับเจอหกรัง เจอหกรังนะครับแต่ว่าได้อยู่สี่รังนี่สองรังครับหนึ่งสอง เนี่ยรังที่สามรังที่สี่ครับรังที่สี่ รังใหญ่ครับ เกือบร้างแล้วครับเนี่ยครับ รังที่สี่หัวน้ำหวานก้อนหัวน้ำหวานเป้งๆนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ก้อนหัวน้ำหวานเป้งๆเลย ก็ เจอหกรัง ก็ได้มา สี่รังนะครับ รังรังรังแรกเนี่ยรังแรก รังที่สอง แล้วก็รังที่สามรังที่สี่ อีกสองรังคือเจอใกล้ๆกันแล้วครับ สี่รังเนี่ยนะครับอยู่ติดกันเลยนะครับเนี่ยอยู่ติดกันเลยครับ ห่างกันประมาณ สี่ห้าเมตรก็ใช่เลยสี่ห้าเมตรก็ใช่ครับ สี่รังนี่ติดกันเลยครับ อ๋ออ๋อพูดผิด สามรังครับสามรังนี่ติดกัน กับรังที่สี่รังที่ผมปล่อยไว้นะครับ เพื่อนๆก็สี่รังครับ หลังจาก ที่ทานข้าวอะไรเสร็จก็มาหาครับก็ได้เวลาครับเที่ยงแล้วครับได้เวลาจะไปเตรียมของขายแล้วนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็โอเคครับถือว่าโอเคถือว่าเยี่ยมมากนะครับ สี่รังนะครับ ครับผมก็ได้สี่รังครับอันนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับหารายได้เสริมครับ หารายได้เสริมครับ รังนี้ เนี่ยถุงนี้สองสองรังนะครับ เนี่ยเนี่ยก็รังหนึ่ง หัวน้ำหวานเป่งๆรังนี้นะครับเนี่ย รังนี้ รังใหญ่เนี่ยครับ ที่ มันร้างเนี่ยครับแต่หัวน้ำหวานเต็มๆนะครับ มันจับกับคอนใหญ่ครับกิ่งใหญ่ครับผมก็ ใช้วิธีแบบเอาแบบเหมือนผึ้งหลวงนะครับ ก็จะใช้ ถุงหุ้ม แล้วก็ ปาด เหมือนกันกับเอาผึ้งหลวงนะครับพอปาดเข้าไปถึงกิ่งก็ ตัดกิ่งนะครับก็ มัดปากถุงนะครับ ครับเอาเหมือนผึ้งหลวงนะครับผึ้งมิ้มรังนี้แปลกๆครับ เอาละ เพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมไปเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ